วันนี้วันพฤหัสวันพุธวันศุกร์ทำงานผูกกับวันก็หยุดเสาร์อาทิตย์เพราะลูกพี่สั่งของด้วย สั่งของมานักนะพอส้มสีสันสวยงาม น่ากินขนาด ถ้าถามว่าสมศรีกินได้ว่ากินได้หมดเจ้า เอากลับบ้านก็ได้นะ แล้วแต่เฮาถ้าเฮาจะเอากลับบ้านก็บอกเขาเปิ่นก่อน หัวหน้าเปิ่นจะเจ้หวงของ สมศรีเนี่ยเอาพงเอาพัก เอากลับบ้านตลอดเจ้า บางอย่างเนาะ บางอย่างที่เฮากินเฮาก็เอากลับบ้านได้ ขนมปังตีทำต่อวะ ตอนเช้ามาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนอบเนาะ อบเสร็จแล้วจะเป็นอะไร อันนี้ขนมปังที่อบแล้วเจ้า อันนี้เอาออกจากถาดแล้วเนาะ พออบเสร็จแล้ว นี่เจ้า ขนมปังทรงเครื่องตะวาแหละ เสร็จเรียบร้อย สีสันสวยงาม ตอนอบก็มือพอนะยุ่งอยู่ ยกของอยู่เสีย อันนี้คือไข่ ไข่ที่ดองตะวาเหมือนกันนั่นแหละ เสร็จแล้วเขาก็จะมาพาเกิงเนาะ จะไปตั้งโต๊ะวันนี้มันเป็นอาหารมังสวิรัติเจ้า สมศรีก็เอามาผ่าเกิงผ่าเกิงแล้วก็ ใส่ถาด ทั้งหมดนี้ร้อย สาวสาวห้าร้อยสาวแปดลูก ลูกพี่ ดองตะวาที่ดองตะวานะเจ้า อันนี้มันเป็น คือไข่มันแดงตรงกลางเห็นไหม มันไข่ยางมะตูมจะว่ายางมะตูมกับใจ ผ่าเกิงเสร็จแล้วก็เอามายองเนสกับมัสตาร์ดมัส เอาผสมกันนะ แล้วก็เอามาบีบใส่เจ้า เห็นไหมสีสันสวยงาม เสียงสมศรีก็ยังไม่ค่อยดีแต่ยังเป็นหวัดอยู่เนาะ สุมาตัวเตอเนอเจ้า เสร็จเรียบร้อย ลูกพี่ก็จะเอางามาโรย โรยด้วยงา งาญี่ปุ่นนะเจ้า เสร็จแล้วก็ ด้วยดอกไม้ ต้นอ่อนของผักอ่ะ อืม โรยลงไปเจ้า เพราะมันเป็นมังสวิรัติมาเอาอย่างอื่นใส่ไม่ได้ นี่แหละเจ้า แค่นี้ก็เสร็จละ อันนี้อาหารวันนี้ วันนี้สมศรีก็หั่นพงหั่นผักเพราะว่ามันผูกจะทำสปริงโรลเนาะ อันนี้มันฝรั่งอบเจ้า อันนี้พริกอบ พริก อยู่ตังเป็นเนี่ยเป็นพริกพริกหยวกอ่ะ เออ แล้วก็เอา ข้าวแล้วก็ ข้าวผัดแล้วก็ชีสโรยหน้าเจ้าเอาไปอบ มันเป็นอาหารมังสวิรัติเนาะวันเนี้ย อันนี้กระเทียมดอง อันนี้เขาซื้อมาเนอะ ได้ทำเองนะคะ อันนี้อาหารบุฟเฟ่ต์ วันนี้มันก็จะมีเนื้อมีปลาเนาะ เพราะว่ามันเป็นอะมังสวิรัติ แครอทกับถั่ว อันนี้ก็ถั่วฝักยาวกับกะหล่ำปี กับหอมแดง สลัด อันนี้ถั่วเหมือนกันเจ้า อันนี้ผักบด เพิ่นทำเหมือนปลาทูทูน่าน่ะ แต่มันไม่ใช่ทูน่านะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นอาหารมังสวิรัติ อันนี้ไข่ที่ทำตะกี้เจ้า อันนี้แอปเปิล แล้วก็อันเนี้ยสลัด หลายอย่างรวมกัน ลาดิส ชีส อันนี้ถั่วบด ทุกวันพฤหัสก็จะมีถั่วบดเนาะ แตง แครอท มะเขือเทศ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นใส่บรอกโคลี มันฝรั่ง อบ พาสต้า สลัด นี่แหละเจ้าอาหารวันนี้ อันนี้ก็บรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้พอเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาทำผัดสปริงไส้สปริงโรลไว้พรุ่งนี้เจ้า พรุ่งนี้สมศรีต้องทำสปริงโรลประมาณห้าหรือหกร้อยอัน ทำคนเดียวนะ แหมคนเป็นยุทธก็อยู่กันสองคน แหมคนอยู่สองคนเดียวกับคนหนึ่งทำสลัด แล้วก็สมศรีก็ห่อสปริงโรลคนเดียวเจ้า เพราะว่าผงมีกาแฟ คนผอมเป็นยุทธ อันนี้ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัด แล้วก็ใส่กะหล่ำปี แล้วก็หัวเซเลอรี่ ลูกผีเอาผักกันอย่างเฮ้ก็ต้องเอาใส่ให้หมดละเจ้า รสดี ใส่ลงไป ผง ผงกะหรี่ อืม สมศรีใส่ผงกะหรี่นะ ไส้สปริงโรล ซีอิ๊วขาว พริกไทย กลเลยเจ้า จะผัดผักก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะต้องเป็น เดี๋ยวเอามาผสมทีหลังเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่แครอท เพราะมันต้องมีมังกับมัง ใส่ผักลงไป ผัดให้สุก แล้วก็จะตักออกก่อนเจ้า ผัดให้มันเข้ากันแหละ ตักออก อันนี้สมศรีจะตักออกก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเอาเนื้อมาผัดลงกำหนึ่ง จิ้มแล้วโอเคอยู่ เสร็จแล้วเอาเนื้อมาอุ่นเจ้า เนื้อลูกพี่แช่แข็งไว้ หมู เออ หมูแกทำกับข้าวตั้งแต่ปีใหม่แล้วมันเหลือเนาะ เขาก็จะเอาแช่แข็งไว้ ก็เอาออกมาทำสปริงโรลเจ้า พูกนี้ สมศรีก็ใส่รสดีลงไปแค่นั้นแหละ เพราะว่าลูกพี่มันปรุงไว้แล้วเนาะ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ ใส่ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวพูกก็เอาผักผสมแหมกำนึ่ง เพราะผักมันสุกหมดแล้วเนาะ รอให้มันเย็นก่อนเจ้า เดี๋ยวพูกนี้เจ้าก็เอาไปผสมกำ เสร็จแล้ว ตักออกแล้วเจ้า เดี๋ยวจะล้างกระทะละ กลับบ้าน <laughs> เฮ้ย อันนี้มาผัดตอนสุดท้ายละ อันนี้ไส้สปริงโรลพูกเจ้า ทั้งหมดทั้งมวลสมศรีก็ต้องทำคนเดียวนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ